สวัสดีค่ะ PK Park Reading ค่ะ วันนี้บรรณารักษ์กอยจะมาเล่านิทานชุดคำพ่อสอนเรื่องพอดีพอดี มารับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ พอดีพอดี เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดยนันทชัย ศิลุจจายนนท์ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปอง สองพี่น้องร้องว่าเจ๋งเจ๋ง พ่อแม่พาไปห้างดัง ดีใจดีจังโจ๋งโป้งเจ๋งเป้ง ดูนู่นนี่นั่นลานตา พ่อครับแม่ขาลูกอยากได้เพลง พี่น้องต้องตกลงกันแผ่นเดียวเท่านั้นช่วยกันเลือกเอง ขอคนละแผ่นได้ไหม แม่บอกงั้นไปร้องเองฟังเอง ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปอง เลือกเลือกลองลองฟังเพลงหลายเพลง ตกลงแผ่นนี้แล้วกัน เพลงเร็วก็มัน เพลงช้าก็เจ๋ง ตุ๊กติ๊กต้องจ่ายเงินก่อน แล้วรับเงินทอนรับซีดีเพลง ลูกๆเกาะแขนกุมมือไปร้านหนังสือ แจ๋วแจ๋วเจ๊งเจ๋ง เลือกคนละเล่มนะจ๊ะ ลูกๆจ๊ะจ๋าเลือกเองเลือกเอง หนังสือเล่มนี้ดีนะ นั่นก็ดีนะเลือกไปไม่เร่ง คนละหนึ่งเล่มเลือกได้ ตุ๊ปองเดินไปมุมนี้สิเช้ง ดินสอยางลบปากกา กระเป๋าเตะตาแลแลเล็งเล็ง พ่อครับดินสอสวยสวย สมุดก็ด้วยยางลบก็เจ๋ง ซื้ออย่างละอันได้ไหม อยากได้อยากได้ อย่างละอันเอง ดินสอหมดแท่งหรือยัง เกือบหมดแล้วมั้ง แต่มันไม่เจ๋ง สมุดหมดเล่มหรือยัง เกือบหมดแล้วมั้ง แต่มันไม่เจ๋ง ยางลบหมดก้อนหรือยัง เกือบหมดแล้วมั้ง แต่มันไม่เจ๋ง ใช้ให้หมดหมดซักก่อนแล้วค่อยมาอ้อนนะครับคนเก่ง ตุ๊กติ๊กกอดคอตุ๊บปอง ประหยัดหน่อยน้องไม่ต้องหน้าเซ็ง ตุ๊บปองพยักหน้ารับ ใช่ครับใช่ครับ คิดเล่นเล่นเอง พ่อแม่พาลูกกลับบ้านสนุกสนาน อ่านท่องร้องเพลง จบไปแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็มีข้อคิดสำหรับเด็กๆ คือเวลาซื้อของเด็กๆต้องคำนึงถึงสิ่งของที่อยากได้ หรือว่าสิ่งของที่จำเป็นนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า นิทานเรื่องนี้ตุ๊กปองและตุ๊กติ๊ก แลแรงเล็งอะไรไว้คะ นี่ไงคะกระเป๋า PK Park DIY เราจะมาทำกระเป๋ากิ๊บเก๋กันค่ะ ไปดูวัสดุและขั้นตอนการทำเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ แผ่นโฟมกากเพชร กาวยูฮู ดินสอ กรรไกร ตัวหนีบ วัสดุตกแต่ง สร้างแพทเทิร์นกระเป๋า ตัดแพทเทิร์นกระเป๋า วาดรูปกระเป๋าตามแพทเทิร์นลงบนแผ่นโฟมกากเพชร ตัดกระเป๋าตามรอยของแพทเทิร์น พับตามรอยของแพทเทิร์น ทากาวด้านข้างของกระเป๋า และประกบเข้าหากันทั้งสองด้าน ใช้ตัวหนีบเพื่อให้กระเป๋าอยู่ทรง ตกแต่งกระเป๋าให้เกิดความสวยงาม เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำมาอวด PK Park กันด้วยนะคะ และก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ